ขอแก้ไข นะครับ สไลด์ตอนที่ 7-3 นะครับ ขอแก้ไขสไลด์ตอนที่ 7-3 พอดีมีคนพบข้อผิดพลาดอยู่ซึ่งต้องขอบคุณผู้ที่พบข้อผิดพลาดนะครับซึ่ง เป็นใครตามดูใน Facebook ได้ นะฮะ จุดที่ แก้ไข ก็คือ มีอยู่2จุด หลักๆก็คือตรงจุด นี้นะครับ คือตก ดัชนีหักเหไป นะครับแล้วก็ ที่2จุดนี้ คือ <coughs> ตำแหน่งของดัชนีหักเหสลับกัน นะครับเพราะฉะนั้น สมการที่ถูกต้อง นะครับ สมการที่ถูกต้องจะเป็น สมการด้านบนนี้ นะฮะ สมการที่ถูกต้องที่แก้ไขแล้วก็คือ n prime สำหรับผิวที่1นะ n ลบn ส่วน s บวก n prime ส่วน s prime 1มีค่าเท่ากับ n prime ลบ n หารด้วย r 1นะครับส่วนผิวที่2 n prime ส่วน s 2นะ บวกด้วย n ส่วน s prime มีค่าเท่ากับ n ลบ n prime หารด้วย r 2นะครับ แล้วต่อจากนั้นก็เหมือนเดิม นะ ตรงนี้เป็นจุดที่ดีมากนะครับสำหรับผู้ที่ แจ้งข้อผิดพลาดแสดงว่าคุณอ่านแล้วก็คิดตามจริงๆ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเห็นมีข้อผิดพลาดในสไลด์ในลักษณะอย่างนี้ อีกนะฮะก็ขอให้แจ้งมาได้เลยนะครับยิ่งเยอะยิ่งดี นะเพราะว่า เราจะได้ช่วยทำให้มันถูกต้องนะแล้วก็แสดงว่าคุณได้ อ่านและคิดตามจริงๆอย่างที่บอกนะครับ เพื่อนๆช่วยปรบมือให้กับคนที่แจ้งข้อผิดพลาดตรงนี้ด้วยเข้าไปดูได้ใน Facebook นะครับว่าเป็นใครขอบคุณครับ